ที่กูมีไม่ถึงอ่ะ
นี่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
มี เฮ้ย ขาดหนึ่งอันขาดหนึ่งอันมีไหมสักหนึ่งอัน
นี่วาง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 
อุ้ย อุ้ย แล้วมันใช้ในได้ทันทีสองใช่ไหม
ใช่เลยเทสอง
แล้วก็เงินดำเท่าไหร่นะ
ดำ60,000
อุ้ยมี65,000ทุกอย่างดูเฉียดฉิวไปหมด เฮ้ยได้เร็วได้เร็วได้เร็วเร็วตรงไหนอะ
พาไปด้วย
เริ่มพิการหรือเปล่าวะเนี่ย
ไปทำตั๋วเงินดำก่อน60,000อ่ะ
ทำตัวเงินดำก่อนโอเค
ใช่
จริงเหรอใช้30เหรออันนี้เหรอ
ข้างขวา
ข้างขวา เอาจริงเหรอ ไอคูปองเงินดำอะนะกี่อัน
อ่า20อันอ่ะก็60,000พอดีป่ะ
อืมครับได้ทีละเท่าไหร่20อันเลยเหรอ ปาโท เอาฝนหยุดซะแล้วอ่ะ
สาวล่มมา
ไม่เป็นไรแดดส่องนะ <laughs> สักพักมืด
เอาครีมกันแดดมาด้วย
เอาครีมกันแดดมาด้วย
ใช่
กางร่มก็ได้มั้ง หรือว่าจะทาครีมให้เลย
ใช่
ฮะจะทาครีมให้
ฮะ เอาครีมมาไอ้ทา
อ๋อ บัตรประกันอยู่ตรงนี้เหรอ บัตรประกันอาวุธ อ่าเราว่าจ่างต้องเอาอ่า
ไทเทมายัง
เอาไทเทมาสองอ้าวเคโก30เหรอนี่นึกว่า50
ใช่ใช่30
ตีเลยใช่ไหมตีเลยเนาะตีจุ๊บนะ
ตีถูกอันหรือเปล่า
แสนแปด 180,000ลืมเงิน แสน
มีป่ะเนี่ย180,000เนี่ย
180,000เลยเหรอ ไม่มีค่ะ
ไม่มีหาเอานะครับ
อ้าว นึกว่าจะให้เอาไม่ให้เหรอ
ขอโทษนะฮะมีพวกขายไหมฮะ
ว่าเหรอคะมีค่ะกี่อันคะอ๋อเลเวลหนึ่งมีค่ะมี
พวกเลเวลหนึ่งอะฮะ ใช่ฮะเอาเลเวลหนึ่งได้ฮะคุณมีกี่อันฮะอยากได้ประมาณสัก
หลายอันอยู่ค่ะ
อยากได้ประมาณสัก15อันอะไรอย่างเงี้ย
ได้แล้วเดี๋ยวป้าจาไปกดเงินแป๊บนึงนะ
ได้เลยครับ
เอาเปล่ามีถึงมันอะ
ไม่ถึงค่ะ
เสียงอย่างนี้มีถึงแล้วล่ะ
ไม่ถึงขอเงินหน่อย
<laughs> วาง วาง
มันไม่ใช่เพื่อนนะเหมือนแฟนมากกว่าเออ จริงตอนนี้
คนมา80,000เดี๋ยว ช่วยแสน
จริงเหรอช่วย100,000เหรอ อุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่มีเรื่องนี่ตีไม่ให้เลย
ไม่ต้องพูด
<laughs> ไม่มีเรื่องนี่ว่าจังต้องไปขายอีโคประมาณวันหนึ่งเลยกว่าจะได้อะ เงินมันหายาก
ประมาณเรียกว่าเลี้ยวจนมาเราอีกอะ เนี่ย
เดี๋ยวนี่จนมากเลยนะพัวกี่อันนะคะ
15ครับ
เรียวมีสักหนึ่งไหมนี่มี14
วาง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 
ประมาณเท่าไหร่นะ
ว่าหน้าตาเป็นยังไงสิ
อันนี้ 14ค่ะเรียวให้หนึ่ง
ไม่ ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลย
ได้ครับ 14ก็ได้ครับไม่มีปัญหาฮะ
อ้าว โอเคค่ะ
โอเคแป๊บหนึ่งนะฮะเท่าไหร่1,400ป่ะฮะ
1,400ค่ะ
โอเคครับ
เกิดมายังไม่เคยขุดดินเลยเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องมีสักคนที่มีแหละหนูว่า อันนี้คือ
ฮะ
ขามันอ่อนเหรอหรือว่าไม่มีแรงเดินเลยหรือว่าไง
ไม่มีแรง
เนี่ยมีบัตรประกันหรือยัง
มีแล้วมีแล้วพี่โตให้เคเคโกมาตีเดี๋ยวว่าจะหาคืนแกอยู่
โอเค
แล้วก็พี่ก็เอาเคเคแบ็คให้พี่หม่องเอาไปตีบัตรประกันเหมือนกัน
ชึบ อ๋อ
แต่เขาคุยกับเขาไว้ว่าเดี๋ยวน่าจะเบิกแก๊ง แต่ว่าเอาให้แกเอาไปตีก่อน
อ๋อ มันเบิกได้เหรอ
ไม่รู้
ตึงได้แล้ว
สายสรุป
สั่งได้แล้วครับ
ตีสรุปตีบัตรประกัน ไมเบส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
หรือเปล่า
เราพอมีนี่ก็คือแบบพกติดตัวตลอดเนาะ
ใช่เพราะติดตลอดเวลาเราเข้าตู้มันก็จะบัตรหายแทน
อืม อ๋อ โอเคโอเค ส่วนสนับว่าจ่างสงสัยต้องเอาไว้ก่อน
สนับเก็บไว้ก่อน
โอเค
ไม่คุ้ม
ไม่ได้เอาสนับมาเล่นเลยจนกว่ามันจะอัพเวลได้น่ะ ตีเคียวเวลอะไรไปนะเมื่อวานอะ
เรา ได้ตีเวล3ไปแล้วเหรอ
จริงเหรอ
เราตีเวล3ไปแล้วนี่
<laughs> ใช่ เออใช่มีเวลสามแสดงว่าตอนเนี้ยว่าจากเมื่อกี้เพิ่งตีติดเวลสามเหมือนกันมีสองอันแล้วก็มี แค่นั้นแหละ
ตีอย่างอื่นเนี่ยตีพวก อะไรที่มันชิวๆอ่ะมีดหรือไม่ก็พวกไปเก็บถังเช่าอะไรเงี้ย
ไม่มีของแล้วอะดิ
ไปกันปะไปขุดกันปะ
ไม่พูดกัน <laughs> จะหลับอ่ะ
เนาะ
อุ้ยแดดร้อนแดดร้อนแดดร้อนมากเลย
คิวนะคิวนะคิวนะคิว อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
ทาครีมทาครีม
อันนี้คือให้ใครทา
เอามาไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทาดิทาครีมดิ
เราก็ทาทาเอง <laughs> เราก็ทาเองดิ
ด้านหลังมันทาไม่ถึงค่ะจัน จันเอาครีมมาถูหลังฉันสิ
ไหนเราดูหนังมาแหละ
ไม่ได้ดูหนังมันทาไม่ถึงข้างหลังนะมันต้องทาครีมก่อน
อ่าอ่า อ่า น้ำแข็งไหมน้ำแข็งไหม
ไม่เอา จันหาท่าอยู่สินะ
หายากแล้วด้วย
หมอไงแบบที่เป็นหมออะไรเมดิก
ยากต้องหาไม่เจอแหละ
ข้างล่างๆเลย
แต่ช่วยหาให้ด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ เหมือนตรงไหน เสียงสูง คือคนนั้นเข้าในโหนกด้วย
มาตรงนี้มาตรงนี้
นี่คือพยายามจะพามาที่ลับๆหรือเปล่า
ใช่คนเขาเดินเขาออก
อ๋อ โอ้ยดูตัวน้องดิF12 มาเลย นี่ทาหลังเลย โอเคตรงนั้นแหละ ถ่ายแคปไปเลย
อืม
ตรงขาด้วยตรงขาด้วย
พอยัง ขาเรามีกล้ามเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนอะยืนนั่งมองอย่างเดียวอะ เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยจับตูดเหรอเฮ้ยเฮ้ยจับเฮ้ยเฮ้ยจับตูดจับตูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ผัก ไม่ได้ทาครีมทาครีม ทาครีมมาเฉย
บอกให้ทาครีมตรงขาเมื่อกี้จับตูด
ไม่ได้ตั้งใจมันพลาดไปโดน
พูด
พลาดไปโดนเฉย
พูด จะพูด ค่าเสียหายเอามาเลย2,000
ตัวมี2,000พอดี จริงมีคิดค่าครีมกันแดดนะ
ฮะคิดค่าครีมกันแดด
คิดค่าครีมกันแดดใช่ใช่
แล้วมันไม่บอกตั้งแต่แรกอะ
เอามาฟรี
เท่าไหร่
2,000
ครีมกันแดด2,000ซื้อมา2,000แล้วทาแค่นิดเดียวคิดแค่ครีมข้างในไหมไม่ใช่คิดตรงนั้นไหม
อืม โหทาทั่วขนาดนี้เมื่อกี้อีกนิดนึงทั้งตัวแล้วนะขาดแค่หน้านะเมื่อกี้ ขาดแค่ด้านหน้า ดีมากขอบคุณครับ
เซ็งว่ะ ค่าครีมไม่โคตรแพงเลย ครีมบ้าเลยทานถึง2,000
บริการอีกได้นะครับ
อะไรนะ
อ่ะฮะ
เมื่อกี้ว่าไงนะ
จะเอาอีกก็บอกได้นะครับ
ไม่ค่ะ จับตูดซะขนาดนั้น
เดี๋ยว
ขอร่มด้วยค่ะ
ร่มนี้มันเป็นร่มแบบว่าพับเก็บได้ด้วย ก็ดี
อ่า อย่าให้ฉันถูกแดดแม้แต่นิดเดียว
อย่ารีบเดิน
เฮ้ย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 
อย่ารีบเดินอย่ารีบเดินอย่ารีบนะ เดินดิ
ไปเป็นลูกคุณหนูตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อนน่ะ โอ้ยถูกแดดไปหมดแล้ว
น้อยก็ทาครีมแล้วไม่เป็นไรหรอก
ทาแขนยังไม่ได้ทาเลยทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่ามาส่งคนถกทางนี้หรือเปล่า
ทำไมไม่ทาล่ะ
หืม
ราคา
ขอบคุณนะวันหลังไม่ต้อง
เออ วันหลังก็ไม่ได้อยากกลางก็แหละ เอาอะไรไปเอาของไปยัง
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบ เอาอีโคไปอ่ะ ขายอีโคอะ
เดี๋ยวมีหมูแพ็คอยู่เดี๋ยวไปเอาหมูแพ็คไปด้วย
ได้ ให้ช่วยคนไหม
ช่วย ช่วย
เบื่อจริงๆฉันต้องมาตากแดดหลายรอบ